สวัสดีค่ะนะคะก็พี่ชีสคะพอดีนั่งฟังอยู่มันเยอะมากเลยนะคะก็คือก็คือนั่งฟังอยู่อะค่ะเพื่อที่จะได้เก็บรายละเอียดแล้วดูว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนไหมหรือมีส่วนไหนที่อยากจะช่วยมาเติมได้บ้างนะคะก็ต้องชื่นชมเอคลิปของห้องนี้ด้วยนะคะว่าได้ให้ข้อมูลไว้ได้อย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ถือเรียกว่าก็น่าจะครบทุกนมตินะคะแล้วก็ส่วนผู้ฟังเนี่ย ฟังแล้วทําความเข้าใจเราถ่ายทอด่ะที่เป็นล์ของตัวเองะค่ะอยู่วันก็จะน่าสนุกนะคะเพราะเดยวเก่งอาจจะมาเสริมอีกเล็กน้อยนะคะอย่างเรื่องของมันนี่เกมนะคะที่พี่คลิสก็แชร์ไปแล้วหรือว่าแม้กระทั่งอน้องก๊อฟนะคะแชร์มาด้วยเนี่ยนะคะยิงมันนี่เกมเนี่ยถ้า ถูกต้องค่ะันก็คือเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าแล้วมันก็เป็น่วงโซ่กันไปเรื่อยๆนะคะเมื่อวันหนึ่งมันจ่ายไม่พอเนี่ยโต้นั้นมันกระคาแล้วมันก็เกิดการติดตัวไปติดตัวแบบประเทศเจ้าของได้เงินไปล้มบนคู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคือตรงนี้เราต้องเข้าใจว่าเราคือเราอาจจะต้องมองนะคะว่าธุรกิจนั้นมีเกมที่เขาสัญญาต่างเนี่ยเขาเอาเงินเราเนี่ยไปทําอะไรเราไปทําจริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วการที่เขาเนี่ยสัญญาจ่ายกลับมาให้เราเยอะๆเนี่ยจ่ายได้อย่างไรจ่ายแบบไหนนะคะมีเหตุมีผลไหมที่จะเอากลับมาจ่ายให้กับคนที่ลงทุนคนเก่าเน้นในธุกิจมันนี้เกมทีม่เจอเนี่ยนะคะมันไม่เจอรูปแบบของก็เรียกว,ว่าไม่เจอแผ่ปนปอมค่ะว่าเอาเงินของเราไปเนี่ยแล้วเขาไปประกอบการใดมันเป็นเพียงแค่คาบเล่าให้ฟังว่าเขาเอาเงินเราไปทําอะไระค่ะแต่เราไม่สามารถที่จะเช็คที่มาที่ไปของเงินได้จริง แต่ในส่วนของยูฟันเนี่ยนะคะพอเก่งเข้ามาคือต้องบอกว่าก็ต้องขอบคุณประสบการณ์เดิมนะคะที่ที่หลงเข้าไปอยู่ในมินมิเกมโดยไม่รู้ตัวแล้วเราก็เจ็บออกมาแต่บาดแผลมันอยู่นะคะก็เลยได้มาลองก็ก็รอความชัดเจนของยูฟันมาถึงห้าเดือนนะคะแล้วก็พอวันที่เราเข้ามาแล้วทําความเข้าใจมันถึงพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินที่ยูฟันอามาจ่ายให้กับสมาชิกใหม่มันจ่ายแบบไหนจ่ายให้กับใครแล้วจ่ายได้เหตุผลใด ้านหรือเป็ี่นจะแทนในข้อความถัดไปค่ะก็จะขอพูดถึงม,มุมของคนที่เข้ามามีรายได้จากยูฟันเนี่ยนะคะถึงแค่คนของกลุ่มที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือ,อกลุ่มที่ทําก,กําไรจากยูโทเคนนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มของคนที่เข้ามาแล้วขยายงานนะคะในส่วนของคนที่ทํากําไรกยูโทเค้นเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่เข้ามา เอาินค้าเข้ามาขายแล้วรับเป็น ok ยูโทเคนไปหรือเป็นคนกลุ่มคนที่ใช้เงินทํางานนะคะก็คือมอาลงทุนแล้วก็มีปร,ริมาณยูโทเคนเยอะๆม ok ะเ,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 เมื่อยูโทเคนเปนเพิ่มมูลค่าขึ้นเขาก็ทากาไรไปก็เป็นกลุ่มของคนใช้เงินทํางานนะคะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเรามองภาพชัดเจนของตลาดยูโทเคนนะคะมันเป็นกลไกและกฎเกณฑ์ของตลาดยูโทเคนใช่ไหมคะที่ไม่ให้เกิดแรงวางขายยูโทเคนในมือนั้น,นะะต่ำกว่าราคาเปิดของทุกๆวัน แคนั้นแล้วเนี่ยราคาของมูโรเนก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะคือเพิ่มขึ้นเ็ลหรือเพิ่มขึ้น้ารขึ้นอยู่กับดีมานสะพายความต้องการของผู้ซื้อและความต้องการของผู้ขายที่มันไม่บาลานซ์กันนะคะขายน้อยแต่ซื้อเยอะราคาก็ขึ้นนะคะขายสม่งเสมอแต่ซื้อเยอะมากกว่า ราคาก็ขึ้นอนีเหมือนกันเช่เนี้ยกลเกและกฎไกณในตลาดของยูโทเคนเนี่ย,เป,ย,ปเ,ยเป็นตัวกําหนดว่าถ้าท่านถือยูโทเคนไว้ท่านจะมีกําไรจากการเพิ่มขึ้นของมูล,ลาคา่ายูโทเคนในตลาดฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาซือ้อยูโทเคนคนใหม่ๆถ,ถัดไปนี่นะคะราคาเท่าไหร่ในตลาดเขาก็ต้องซื้อเพราะเขารู้ว่าเขาถือยูโทเคนไว้เนี่ยเขาจะสามารถทํากําไรกับมันได้อีก นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของรายได้จากการถือยูโรเคนไว้อันนี้ไม่มีใครสัญญาจ่ายใดๆทั้งสิ้นยูฟานก็ไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินให้เรานะคะเราถือยูโรเคนไว้มูลค่าของยูโรเคนที่เพิ่มขึ้นตลาดบอกได้ว่าเราสามารถวางขายได้เฉพาะในส่วนที่เป็นมูลค่าที่เพิ่มหรือว่าในส่วนที่เป็นกาไรเท่านั้นทุนต้องถูกล็อกไว้ฉะนั้นยูฟานล็อกคืนเราไว้ white. แต่มูลค่าที่เพิ่มขึ้นที่เราเอายูโรเคนมาวางขายในตลาดยูโรเคนนั้นเป็นคนใหม่ ที่เขาเข้ามาซื้อนะคะที่เขาเข้ามาลงทุนกับยูฟันหรือคนเก่าที่ขยายงานแล้วได้ยูพอย์นะคะคนเหล่านั้นจะต้องกลับมาซื้อ,อยูโทเค็นในตอนนี้ซึ่งราคาเท่าไหร่ที่ถูกสุดณเวลานั้นเขาก็ต้องซื้อค่ะเฉะนั้นคงที่ถือยูโทเค่นอยู่แล้ววางขายเมื่อขายได้เขาก็ได้เงินจากระบบกลับไปนะคะเพราะคนที่เข้ามาซื้อมาแต่งเงินให้เราก็คือคนใหม่ที่เข้ามาซื้อฉะนั้น ไม่เกี่ยวกับยูฟันยูฟันทําหน้าที่พัฒนาระบบและรอหัดค่าธรรมเนียมนะคะเมื่อเราจะเข้ามาซื้อหรือเราเอาอยูโรเชนมาวางขายทุกครั้งค่ะเข้าหรือขาออกยูฟันก็หักค่าธรรมเนียมเราไปนะค่ะส่วนกลุ่มคนที่ต่อนะคะที่เข้ามามีอะไรได้กับยูฟันนะคะก็คือคนขยายง,งานถ้าเราเอา่อเห็นภาพน,นะคะก็จะพบว่าคนที่เข้ามาแล้วใช้ แรงทํางานก็คือการขยายงานนี่แหละค่ะนะก็ยอย่างที่บอกะนะคะโลกใบนี้มันก็ใช้เงินทํางานกับใช้แรงแล้เงินเนาะพวกกลุ่มคนที่ทําการขยายงานเนี่ยเราเห็นว่าเขามีไรายได้กันเยอะๆนะคะอย่าง S Note เนี่ยรายได้ของสามล้านนะคะคุณอเรกสองสามล้านอาจารย์นัดก็รายได้หลักล้านสองสามล้านกันไปแล้วต่อเดือนเนี่ยนะคะมันได้เยอะได้อย่างไรนะคะก็ลองมาดูลองวิเคราะห์ดูว่าจริงๆไรายได้จากการขยายนานจากการขยายงานเนี่ย ก็ไม่ได้เกิดจากเงินลงทุนที่ยู่บอกว่าให้เราต้องมาลงทุนแล้วเขาจะสัญญาจ่ายกลับมาให้เราถูกไหมคะเขาไม่ได้สัญญาใดใดทั้งสิ้นเงินจากการขยายงานมันก็จ่ายตามโครงสร้างแผนการตลาดก็คือโครงสร้างการทํางานนะคะใครทํามากได้มากใครทําน้อยได้น้อยอันนี้มันจะเป็นโครงสร้างการแต่ผลตอบแทนตามแผนการตลาดนะคะแต่ที่เราเห็นว่าเยอะนะคะสิ่งที่มันแตกต่างกันเพื่อนๆลอ,องนึกภาพนะคะว่า ในธุรกิจขายตรงทั่วไปเนี่ยไรายได้าจากการขยายงานก็มาจากคนใหม่ที่เข้ามาซื้อสินค้าถูกไหมคะแล้วเราก็ได้แปง้งได้คะแนนไปคำนวณเงินในแผนเงิน,เน,เน,เนนั้นเนี่ยบริษัทเก็บจากลูกค้าไปเขาก็ไปแมเเนค่ะส่วนหนึ่งก็เป็นต้นทุนสินค้า เป็นกำไรบริษัทและส่วนหนึงก็เอามาปันเพื่อจ่ายตามแผนการตลราดให้กับคนทางานนะคะก็เอาเงินจากคนใหม่ที่มาซื้อสินค้าแล้วกลับมาจ่ายให้กับคนเก่าที่ทํางานแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยนะคะใน,นส่วนของยูฟันค่ะเราเราเชวนเ่อนมาเชรญเ่อ เรื่องของาลงทุนเขาได้อะไรไปคะเขาได้ยูโรเคนเนาะยูโทเคนเอาไปซื้อสินค้าได้เลยไหมก็ได้ยูโทเคนถือไว้ทำกำไรได้ไหมก็ได้นะคะในส่วนเราที่เป็นผู้แนะนำนะคะก็ได้แสนงเข้าไปคำนวณในแผงทางกระหอยูฟันรับเงินจากลูกค้าไปก็เอาไปบริหารค่ะเอาไปทำปทันททองคำนะคะเอาไปลงทุนบริษัทต้องมีกำไรจากการดำเนินง,งานนะคะและสุดท้ายบริษัทก็ต้องเอาไปแมเ a g เพื่อจ่ายให้กับคนแนะนำก็คือจ่ายให้คนทำงานตามโครงตั้ง นะคะแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือในขายตรงนะคะบ้านหนึ่งนะคะอย่างดีก็ห้าหกพันเจ็ดแปดพันบาทนะคะถ้าคนเข้ามาทําง,งานตามแผนการตลาดเนี่ยนะคะก็ปิดแพ็กเกจสามสีบหนึ่งบาทไปก็ว่ากันไปเราไม่เคยปิดตลาดขายตรงบ้านไหนเลยนะคะที่สามแสนห้าสามล้านห้าสิบสองล้านแสนเจ็ดหมื่นห้านะคะเราไม่เคยปิดตลาดสินค้าขายตรง ต่อครัวเรือนเนี่ยนะคะเป็นหลักล้านถูกไหมคะแต่ในธุรกิจยูฟานค่ะนะคะท่านส่้สุดที่เขาจะสมัครกับเรามาก็คือห้าร้อยเหรียญนะคะหมึ่นเจ็ดพันห้าร้อยสามหมื่นห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าหรือล้านเจ็ดหรือสามล้านห้าหรือสิบสองล้านอะไรก็ว่าไปนะคะซึ่งเมื่อตัวตั้งเนี่ยค่ะมันต่างกันต่อให้เป็นการคูณนะคะเท่ากันเนี่ย ผลลั์จากยูฟังก็มากกว่าค่ะมากกว่าถึงสิบเท่าถึงร้อยเท่าขึ้นอยู่กับตัวเลขการลงทุนฉะนั้นถ้าเราแยกกันให้ออกเนี่ย mm. ก็จะพบว่าเงินจากการทํางานที่เราได้จากยูฟันเยอะๆมันไม่ได้ได้เยอะเพราะยูฟันให้ให้ให้สัญญาจายเรานะคะแต่มันเป็นการที่เราได้เยอะจากการที่เราทํางานค่ะแต่มูลค่าของการลงทุนนะละที่มันเป็นตัวกําหนดผลลัพธ์ที่เราจะได้ไม่แน่ใจว่า ถ้ามองภาพเหตนี้แล้วเราจะพบว่ารายได้จากยูฟันมันมีเหตุและผลนะคะก็รก็จะสง่สงข้อความที่โพสต์ไปก็จะเป็นเรื่องของรายได้นะคะของยูฟันในส่วนของคนที่เข้ามานะคะ ที่บอกว่าทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยอะไรก็เป็นไปตามแผนนะคะหรือลงทุนมากได้มากลงทุนน้อยได้น้อยอันนั้นเป็นไปตามตลาดของยูทเบนนะคะเรามาดูกลุ่มคนที่ไม่ทำก็ยังได้นะคะกลุ่มที่ไม่ทำก็ยังได้เนี่ยก็แยกออกมาเป็นสองกลุ่มอีกเหมือนกันกลุ่มที่ลงทุนไว้กับยูทเบนแต่ลงน้อยค่ะเช่นลงห้าร้อยเหรียญถ้าเห็นว่าโอกาสน่าจะมีหรือว่าอาจจะอยากลองดูนะคะก็เลยลงทุนห้าร้อยเหรียญมาเพื่อลองตลาดด้วยนะคะแล้วก็จะได้ ได้ผังในการทําง,งานด้วยนะคะลงไป500เหรียญจะปรากฏว่าถ้าเขาอะค่ะชวนคนไม่ได้ขยายงา,านไม่ได้ในโครงสร้างแผนกนารตองเะคะ่ะไม่สั่งอะไรกันกับในขายตรงนะคะที่เขาสมัครมาเพื่อหวังว่าอยากจะทํางานและอยากจะชวนคนสุดท้ายพา้อยชวนใครไม่ได้เลยค่ะตลาดขายตรงคนคนนั้น,นก็จะบเติออกไปจากธุรกิจนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่สามารถประสบความสําเร็จได้เราก็ไม่สามารถมีไรายได้ตามแผนการตลอดได้เลย นะคะแต่ในยูฟัานี้เพียงแค่ลงทุนไว้ได้ผังในการทํางานลนะแต่ยังชวนใครไม่ได้เลยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ,อยูทเค้นที่อยู่ในมือเขามันก็ันง,งอกแล้วมันก็ดันเพิ่มมูลค่านะคะอย่างที่เมื่อกี้นะคะที่ชิดบอกไว้ว่าให้เสิงมาแชร์ทีมงานนะ,ะคะก็ทีมงานเอง,เองหลายคนนะคะ ที่สมัครกันไว้เมื่อตอนธุรกิการนะคะก็ได้รับวันผลคูณสามเท่าป็นไปตอนธันวาแล้วก็คูณสองเท่ากันไปตอนมีนาคมเรียกเก็บแล้วนะคะน้องน้องกลุ่มนั้นเนี่ยนะคะก็ยังไม่สนัดที่จะเข้ามาขยายงานในยูฟันนะคะก็ยังคงอยู่กับธุรกิจขายตรงอยู่นะคะแต่ว่าลงทุนกันไว้เพราะว่าอาภัยบอกว่ามันมันมันโอกาก็สุดที่โอกาสวันนี้นะคะก็คนละห้าร้อยเหรียญสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็น้องๆ้องทุกคนถดเด็ดเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีมูลค่าประมาณ8-9หมื่นเป็นไปเยอะไปแล้วน้องคนหนึ่งชื่อน้องฟ๊อกนะคะก็เพิ่งจะเอายูริเทนในส่วนของกําไรเนี่ยนะคะที่มีกำไรที่งอกขึ้นมาประมาณ4-5,000ยูริเทนแล้วแม่นะคะที่ขายได้่ก็เอาไปซื้อซัมซุงโน้ต3นะคะ2,900ยูะะริเทนนะก็ได้ซัมซุงโน้ต3โดยใช้ปีละยังเหลือยูริเทนในพอร์ตอีกประมาณมูลค่า60,000บาท นะคะส่วนน้องป้ายนะคะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะก็มีค่าใช้อยเหรียงเหมือนกันนะคะได้รับการคูณสามคูนสองเหมือนกันนะคะก็ยังไม่ได้ขายยูทูเทนจนกระทั่งเมื่อตอนมีนาคมนะคะไม่มีเงินจ่ายค่าหอนะคะาะทำได้ไม่ได้ส่งเงินมาก็เอายูทูเทนไปวางขายแล้วก็เอาส่วนของกำไรนะคะไปวางขายแล้วเอาเงินมาจ่ายค่าหอนะคะมาตอนช่วงวันที่12เมษายนนะคะน้องกอ็แม่ไม่มีเงินจ่ายค่าข้ารถนะคะก็ เอาอยูดเช่นในส่วนที่เป็นกําไรอีกเหมือนเดิมน,นะคะมาวางขายได้เงินไปประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะก็เงินโคมาขายเหรียญให้กับออฟไลน์แลวตอนช่วงก่อนสองการานต์นะคะก็ะโอนเงินไปให้น้องน้องก็เอาเงินไปให้แม่น่นะคะช่วยจา่ายค่ารถลองนึกภาพนะคะว่าถ้าเป็นขายโรงทั่วไปนะคะความสวยงามแบบนี้เนี่ยเราไม่เคยเจอนะคะแต่ในยูฟายเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นแล้วค่ะจริงๆนะคะไม่ทําก็ยังได้ะค่ะจากตลาดของยูโ